ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม KREEM เอกวันนี้ก็มา เล่นกันอีกตานะครับ ตานี้เราจะไม่เล่น CVC นะครับ เราจะมาเล่น CVC จะเล่นแมตช์จัดอันดับ นะครับ โอ เค โอเคไปต่อนะป่ะ อาจจะเป็นเสียงซ้อนครับเพราะ บ้านอยู่กันเยอะ ผมอยากรู้มากเลยเขาเอาหัวแบบนั้นมาจากไหนกัน คือผมหายเนี่ยไอคนที่ใส่ เสื้อสีเขียวอะครับ ขอรับของก่อน โอ้ยเพชรสองอัน ขึ้นมาละ ผมหาก่อนเนี่ยไอหัวเนี่ย หัวมังกรฟ้าเหรอ หัวสีสัตเทพเหรอ ใช่ใช่น้ำมัน ราชาโป มันยังถืออยู่นะแต่เขาไม่ให้ ว่าคนนิยมใส่หัวนั้นมากเลย หัวขาวของไอชุดแจกฟรี นิยมมากเลยนะก็ ตึงนะตึงแน่นอน Street Fighter สู้ มา โดดแม่งนี้แหละ ต้องใช้ตรรกะนี้ครับ โดดก่อนคนเขาจะไม่ลงกันเขาไปโดดท้ายๆ โอเค อันนี้ก็ไม่รู้นะจะที่หนึ่งหรือเปล่า ข้างหน้ามีคนหาปืนก่อน ใช้สายตาที่มีอยู่น้อยนิด หากัน มีปืนอะไรอะสเปซ เจอคนละ ซัดเลยนะครับ แตก โอเคก็อาจจะกระตุกนิดหน่อย ไม่รู้ว่าทำไมถึงกระตุก ก็ใช้ Wi-Fi บ้านนะ มันไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงกระตุกอะ โอเค อ๋อ กระเด็นกระเด็น โอเคก็อาจจะเล่นหน่อย นู่นจุดนู้น ผมไม่ได้เก่งมากกันนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงยากลมเนี่ย แตกครับ ไม่รู้นะฝั่งนั้นแตกยังอะ แตกแล้วครับ ฝั่งนั้นแตกแล้ว โอเค เอ้ยทำไมกูอัดคลิปมันโหดจังวะ วิ่งเข้ารู ชนะฮะ เก็บไป2ตัว AN มันห้าวจัง คือผมไม่รู้ว่ามันไปยัง โอเค ก็คือมันเล่นยากอะ คงคนเก่งๆเขาก็โดดลงมาดันแรงกันแหละ คือเขาเก่งอะ เคลียร์ของแป๊บนึง โอเค ยากครับตอนนี้ยากมาก ไม่รู้นะยากหรือยังไง มีคนหรือเปล่า มีคนไหม เราจะไม่แคมป์นะครับ เราจะวิ่งไล่ยิงไก่นะครับ ไม่ใช่ไก่สิ ซึ่งก็มาโดดในแรงบอกว่า เอ้า แรงไม่ใช่หรอ ว่าตาฟ้า แรงไหมใช่แรงไหมสาวว่าแรงไหม ก็จำได้ไหมผมกดแรงใช่ไหม โอเคงั้นก็ตัดไปตอนที่เจอคนกันเลยดีกว่า ก็ขอตัดเลยนะ ไปตัดไปตอนที่เจอคนนะครับ เฮ้ย มันตัดไม่ได้ แป๊บเลย โอเค จะติดตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆก่อน โอเคครับ น่าจะไม่มีคนนะครับ ก็ขอตัดไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเจอคนแล้ว ใช่ไม่ใช่คนหรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า แค่ผมตาฝาดหรือเปล่า โอเค ตัดผิดตอน ตัดผิดตอนนะครับ จังหวะนี้ ใช่ ตัดผิดตอนจริงด้วย น่าเสียดาย โอเค ก็จะตัดไปใหม่นะ ปิ้ว ตัดไปใหม่นะ แล้วก็เจอปืนใหม่แล้วครับ เราจะมารีวิวปืนใหม่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ปืนชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ ผมเพิ่งเจอแหละ ก็ คิดว่าจะเป็นยังไงครับปืนนะ โอเค ก็ดูเดินไปเรื่อยๆแล้วนะขี้เกียจตัดแล้ว ก็เงียบๆนิดนึง ตอนนี้ก็จะขับรถหาคน โอ้ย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 โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะแดกดอกเผาแล้ว ดูขอบวง ว่าจะมีคนหรือเปล่า ถ้าเกิดมีเขาน่าจะแอบอยู่ ถ้าไปแค่2 คิวเองเซ็ง น่าเสียดายจัง ปิ้วอ่ะไม่ลอยนี่หว่า เฮ้ย ตรงโรงงานวงฟ้า จะไปดูนะว่ามีอะไร ไม่รู้ว่าปืนผมหยิบมาปืนมาปืนเก่าจากแพทที่แล้วหรือแพทนี้ จากที่รู้ผมจะมาดูที่โรงงาน อาจจะมีคนแคมป์อยู่ก็ได้ข้างบนเนี้ย มีเปอร์เซ็นต์มากกว่า 200% ก็ขอโดดลงมาฟาร์มก่อน ถ้าของก็ไม่เยอะขนาดนั้นอะอยากได้ลูกซอง ซองควง ซองควงทะลวงไส้ เจอ AK ไม่เล่น จะมารีวิวปืนใหม่ ปืนนี่ก็ปืนชื่อว่า โอเค ไม่รู้อะอ่านไม่ออก ฮะ มี scope ด้วย ปืนนี้จะติด scope 2แล้วก็จะเปลี่ยน scope ต้องใส่ scope 4ปืนไรเฟิลที่มาพร้อมอัตราการยิงที่เร็วสามารถจับกลุ่มภายในได้ ข้างนอกมีคนครับ ภายในไม่กี่วินาที จะโดดลงไปดูก่อน ขอดูแป๊บนึงเฮ้ย เฮ้ย มีคนจริงด้วย จะลอยนะครับ แต่มีคนเข้ามาแล้ว กูจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย ข้างบนมีคนเรียก airdrop นะ น่าจะเป็นสายแคมป์นะครับ อ่ะ กูเห็นละ อ่ะ มันกดค้างไม่ได้ มันโดดลงครับ มันเล่นอะไรของมัน อ้าว ไม่โอ้ย เออกลัวเขา โอเคครับ ก็ขอกล่าวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ดันแรง ผมก็อยู่ข้างบนนะ เพิ่งรีแรงอะ ทำไงได้ครับ ก็ขอกล่าวปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วย บาย